ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทศรีเลิศหล้าเจริญยนต์จำกัดนะครับ อยู่ที่ถนนรามคำแหงตรงข้ามกับฟู้ดแลนด์รามคำแหงนะครับสี่แยกตัดรามคำแหงพระราม 9 ในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมราคาหน้าร้านแล้วก็ราคาผ่อนดาวน์ของ New Grand filano hybrid Connected ปี 2023 นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ จะเป็น New Yamaha Grand filano hybrid Connected รุ่นเบรกธรรมดาก็คือสีฟ้า แล้วก็รุ่นเบรก ABS ก็คือสีเขียวนะครับ ซึ่งจากการสอบถามของเซลล์นะครับ จะทราบว่า Grand filano hybrid ปี 2023 Connected นะครับ รุ่น ABS จะมีราคาหน้าร้านอยู่ที่ 79,000 บาท ซึ่งแพงกว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,800 บาทนะครับ ส่วนรุ่น standard นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ 64,700 บาท ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 75,000 บาท ซึ่งแพงกว่าราคาเปิดตัว 1,300 บาทนะครับ ซึ่งเซลล์แจ้งว่านะครับ ราคาดังกล่าวเป็นราคาเงินสดนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ถ้าซื้อเงินสดในวันรับรถ จะต้องเตรียมเงินไว้ 1,500 บาท เป็นค่าจดทะเบียนแล้วก็พรบ 1 ปีนะครับ ส่วนค่าประกันรถหายต้องซื้อเองนะครับสำหรับเงินสด ในลำดับต่อไปนะครับก็คือเงินผ่อนทั้งรุ่นเบรก ABS แล้วก็รุ่น standard นะครับจะฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องวางเงินดาวน์ฟรีประกันรถหาย ฟรีจดทะเบียน ฟรีพรบนะครับโดยทางร้านนะครับแจ้งว่าจะให้ผ่อนอยู่ 3 ช่วงนะครับก็คือ 24 เดือน 30 เดือนแล้วก็ 36 เดือนนะครับ รุ่น standard นะครับผ่อน 24 เดือนก็คือเดือนละ 4,953 บาท 30 เดือน งวดละ 4,267 บาท 36 เดือน งวดละ 3,810 บาท ส่วนรุ่นเบรก ABS นะครับ ถ้าจะผ่อน 24 งวดก็ 5,295 บาท 30 งวด 4,562 บาท แล้วก็ผ่อน 36 งวด 4,073 บาทนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ Grand filano hybrid รุ่น standard นะครับ ราคาเงินสด 75,000 บาท รุ่นเบรก ABS 79,000 บาท ถ้าจะซื้อเงินสดนะครับ ก็ในวันออกรถต้องเตรียมเงินมา 1,500 บาท เพื่อเป็นค่าจดทะเบียนแล้วก็พรบ 1 ปีนะครับ ส่วนประกันรถหายจะไม่บังคับนะครับ แล้วแต่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ ส่วนถ้าซื้อแบบผ่อนนะครับ จะฟรีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าจดทะเบียน พรบ ประกันรถหายนะครับ แล้วก็จะผ่อนได้ 24 งวด 30 งวด 36 งวด ตามที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่บริษัทศรีเลิศหล้าเจริญยนต์จำกัดนะครับ ซึ่งผมจะให้รายละเอียดเบอร์โทรที่อยู่ แล้วก็รายละเอียดการผ่อนดาวน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongstory ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ